เจออีกแล้วพี่น้องครับอีกหนึ่งรังครับผมนู่นด้านในนู่นครับ มาเจออีกแล้วครับผมรังหนึ่งครับ รังครับอยู่จนยอดเลย ตรงนิดหนึ่ง ตอนนี้พามาหาเลาะเหรียญดงครับมันนี่ ขับรถมาเจอมิ้มพอดีครับรังหนึ่งครับนี่อยู่ข้างบนนี่ครับ เดี๋ยวมาดูรังครับเดี๋ยวลมควันตีกันเลยครับผมเดี๋ยวมารอลุ้นว่ารังจะสวยไหมครับหรือจะมีน้ำไหม ทูบดอกเดียวเหมือนเดิมครับ ปึ๊บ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  ปึ๊บคู่ครับโอ้รัง เหลืองเลย เอาพอพอพอเดี๋ยวเขย่าดูเลยครับ มีน้ำหวานไหมเนี่ย ถ้าไม่มีก็ไม่เอาแล้วครับ ปล่อยมันไป มีแต่รังครับผมไม่มีน้ำหวานเลยเหลืองอ้อยเลย รังนี้ก็ไม่เอาแล้วครับปล่อยมันไว้ เดี๋ยวครับไปเรื่อยๆครับเผื่อเจออีกจักรังเนาะรังนี้ก็ปล่อยทิ้งไว้เลยครับไม่เอาแล้ว เดินไปเดินมามาเจออีกรังหนึ่งครับเมื่อกี้เราตีอยู่ตรงนู้นครับตรงขอบทางเลยครับ เลยเดินเข้ามาดูอีกนิดนึงครับผม มาเจออีกรังหนึ่งครับนี่อยู่ตรงนี้เลยใกล้ๆนี่ครับ อยู่โล่งๆเลยพี่น้องเลย อยู่โล่งๆเลยครับผมขวางตะวันด้วย รังนี้น่าจะขาวสวยครับสักครู่ สูบดอกเดียวเหมือนเดิมครับเป่าควันเข้าไปก่อน อ้าว โดนควันแล้ว โอ้โหเป็นยังไง โอ้น้ำพอได้ครับผม เนี่ยครับเพื่อจะหาควันเราก็เอา ผูกไปจี่ใส่รังขอบรังมันนิดนึงครับ โอ้อยู่นานเลยรังนี่ ดูหัวหน้ำครับพี่น้องครับหัวหน้ำเนี่ย เอาหัวหน้ำใช้ได้หัวหน้ำใช้ได้ อ่ะสักครู่ หนึ่ง อึ๊บ มันไปเจ้าเลยครับ ลังพอได้ครับผม ขาวเลย น้ำหวานก็พอได้หวานครับผมลังนี้ก็50-60 บาทครับจุดนี้ครับสองลังครับแต่ได้ลังเดียวเนาะอีกลังหนึ่งแก่แล้วเลยไม่เอาครับ มันหมานครับผมอีกหนึ่งลัง เจออีกแล้วพี่น้องครับอีกหนึ่งลังครับผมนู่นด้านในนู่นครับ นั่นแหละครับผึ้งไม้ครับผึ้งมะเกาะ ประมาณจักวันสองวันนี่แหละครับ นับวันครับผมอีกประมาณ10 วันเลยเรามาดูกัน มาเจออีกแล้วครับผมลังหนึ่ง โอ้ยผมว่าแล้วพุ่มแบบนี้ แต่ว่าเอาจนแบบแกงักเลยครับผมรังอย่างใหญ่ เดี๋ยวผมถ่ายดูครับ เอาจนแกงักเลยครับผม เดี๋ยวน้ำหวานเหมือนพิษตานะ เดี๋ยวผมจะตีเอาน้ำหวานครับเอารังทิ้งไว้ให้มันคืนครับผม เอาละเรียบร้อยครับผม มัดไปให้อย่างดีครับ ไม่มีรุดแทะ เช็คเรียบร้อย จุดนี้ได้มา2 ลังครับ <laughs> อย่าว่าลังเลยเนาะ1 ลังก็อีก1หัวน้ำครับผม มาแล้วรถมารับแล้วครับ โอ้ลูกชายมารับแล้วน้องอะไรครับสวัสดีครับยัง
น้องปันใจครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้มาทำไมครับ
ตีผึ้งครับ
ตีผึ้งโอ้ ยังไง2 ลัง จุดนี้4 ลังครับได้มา2ครับผมเดี๋ยวไปดูกันอีกครับผมขึ้นไปด้านบนนี่ พอจะได้ยักลัง2 ลังไหม วันนี้เป็นวันชิวๆครับผมพาเด็กหน่อยมาเล่นดา ไป มาเจออีกแล้วครับผมลังนึงครับ จูเลย หน่อยหนาแห้งนิดนึงนะครับผึ้งห้อยโค้งครับผมลังบ่ใหญ่หรอก มาเดี๋ยวสักครู่ครับผมขึ้นตีกันเลยขึ้นมาจนถึงลังครับอยู่จนยอดเลย
ทำไมหนูมา ทำไมตั้งหัวล้านมาด้วย อันนี้เรื่องหัวล้านหนูสองนะ
โอ้ส่วนหลังนิดนึง โอ้มีน้ำหวานด้วย ตัดสักนิดนึงครับจะได้หักเอาเลย ไม่ต้องตัดให้ขาด เราก็ใช้วิธีครับ มือนึงถ่ายมือนึงจับแบบนี้ก็ ใช้วิธีหักเอาเลย
แม่น้องกำลังค่ะ
น่าเรียบร้อย มาแล้วครับอีกหนึ่งรังครับผมทุลักทุเลหน่อยครับ <laughs> ไปเดี๋ยวลงกันครับผมรังที่3รังที่2ครับกับอีกหนึ่งหัวน้ำลงกันครับผม มาเจอแล้วครับผมรังหนึ่งครับนี่ครับผม <laughs> อุ้ยเอาจนล่างเลยครับ โอ้ มวย เดินมาอย่างไกลเดี๋ยวมาเจอรังล่างครับผม วันนี้ผลงานก็ได้มา3ลังครับผมเนี่ย <laughs> ถือว่า ขับรถเลนครับก็ได้มา3ลัง พอได้ค่าน้ำมันครับยังไงก็ฝากติดตามกันไปด้วยครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ